เราพามาดู ถิ่นภูเขาไฟ ผ้าไหมงาม
Forever is the strangest thing.
ที่ บุรีรัมย์นั่นเองนะคะ
It's short.
อันนี้เป็น วนอุทยาน ภูเขาไฟกระโดงนะคะ จังหวัดบุรีรัมย์ ให้ดู สูงเหมือนกันนะเนี่ย เราจะไป ถึงปล่องภูเขาไฟนะคะ ที่นี่เป็นวนอุทยานนะคะ ภูกระโดง จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ถ้าใครผ่านมานะคะ ก็แวะมาได้นะคะ ท้าทายแข้งขาตัวเองนะว่ายังดีหรือเปล่านะ มันเหนื่อยมาก เหนื่อยจริงๆ อีกไกลค่ะ อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวแต่เหนื่อย เฮ้ เขตโบราณสถาน ถึงแล้ว เนี่ยจ้ะ แดนลาวา ป่าวัฒนธรรม ภูเขาไฟกระโดง รถขึ้นมาได้นะจ๊ะ แต่ว่า เราเดินขึ้นมา เนี่ยจ้ะ พระประธานอยู่ตรงโน้น เดี๋ยวเราไปไหว้กัน
Longing is the music of our sphere. The gift of life is never more or less. It starts at any
ตรงนี้เราจะมองเห็น จังหวัดบุรีรัมย์นะ โอ้โห แบบ วิวสวยมากทุกคน นี่นะ เห็นหมดเลย นี่นะ จะเป็นแบบ สนามฟุตบอลนะ แล้วก็ นี่สนามฟุตบอลนั่นเนาะ แล้วก็เป็นสนามแข่งรถนะ จุดชมวิวสวยงามมาก เราจะมองเห็น ตัวเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ คลิปนี้นะคะพี่เอก็แนะนำเพื่อนๆนะคะ ถ้าใครมาที่บุรีรัมย์นะคะ ตรงนี้เป็นจุด ไฮไลท์อีกที่หนึ่งนะคะ ของบุรีรัมย์นะที่น่า ขึ้นมานะ เพราะว่าเราจะมองเห็นทิวทัศน์บุรีรัมย์เนี่ยได้ กว้างมากๆ แล้วก็สวยงามมากๆนะคะ บรรยากาศดีนะ โอ้โหนี่นะจ๊ะ ถ้ามาตรงนี้นะคะ เราต้องมาอ่านประวัติศาสตร์นะ อันนี้คือโยนีปีศาจ ตำนานพื้นบ้านนะคะ ของปราจิตอรพินนั่นเอง อันนี้เป็นข้อมูลทางวิทยาศาสตร์นะคะ ชื่อพฤกษาศาสตร์เนาะ อันนี้ อ่านดีๆนะจ๊ะ เดี๋ยวถ่ายให้ดูนะคะ แล้วก็ศึกษากันนะจ๊ะ อันนี้ต้นไม้แบบเขาเรียกว่าผลมะกอกโคกเนาะ ดูดีๆนะคะ รายละเอียด เดี๋ยวเราจะไปดูปล่องภูเขาไฟกัน สองร้อยเมตรค่ะเพื่อน เฮ้ย หรือว่าต้นอันนี้วะ
แกฉันเดินตั้งแต่เที่ยง
อืม
กลับมาอีกทีสองทุ่ม
เออ นี่ไงลูกอันนี้ไงที่ว่าเป็นต้นไม้ในตำนานเขาว่า นั่น ต้นอันนี้แหละ ต้นไม้ในตำนาน ดอกไม้ เอ้ย หรือว่าใช่หรือไม่ใช่ ไม่รู้ เออ ไปค่ะ เอาไม่ใช่ที่เดียวกันเหรอ นี่นะภูเขาไฟ ป่าปองภูเขาไฟกระโดง เขาบีบแตรทำไมอ่ะ นี่นะจ๊ะ อุ๊ย เสียงอะไร อุ๊ย อืม คลิปนี้ สามารถเอารถขึ้นมาได้นะคะ แต่ว่าเราเดิน <laughs> ก็เลยร้อนนิดนึงอะ ภูเขาไฟกระโดงนะคะ จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ บรรยากาศดีนะคะเพื่อนๆ คลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วก็กดติดตามให้พี่เดียด้วยนะคะ พบกันใหม่นะคะกับ สถานที่ใหม่ๆนะคะ ที่เราจะ ไปเที่ยวกันนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปนะคะ แล้วก็นำคลิปมาฝากเพื่อนๆกัน สวัสดีค่ะ
Did you get ready in the dark or something?
ดี ค่ะ
'Cause you look like a beautiful nightmare. Don't you know?